สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันนะคะ วันนี้เช้าๆมาทานข้าวกับน้ำพริกปลาทูแคบหมูหมูแดดเดียวแล้วก็ลวกสะเดาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สะเดาเก็บมาจากโรงเรียนในโรงเรียนนี่แหละค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ยอดอ่อนๆเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินน้ำกันอาหารแบบบ้านๆเฮานี่แหละค่ะ พี่น้อง หาอยู่หากินตามภาษาค่ะ มาเด้อค่ะ กุมพันหิวข้าวหลายแล้ว น้ำพริกปลาทูฝีมือครูฤทธิ์นะคะ วันนี้น้ำพริกปลาทู ฝีมือพ่อบ้าน แล้วก็ลวกสะเดาฝีมือครูฤทธิ์เหมือนกัน เบิ้งค่ะพี่น้องยอด อืมเป็นตาแซ่บค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆน้ำกันค่ะ ถ้ามีข้าวเหนียวไก่แซ่บคือกันเด้ ไม่ได้กินข้าวสวย อร่อยมากเลยค่ะ น้ำพริกปลาทูแซ่บๆนัวๆคู่กับสะเดายอดอ่อนๆ แซ่บแซ่บพี่น้องขอบอก แซ่บมากๆเลยค่ะ กินกับ แคบหมูค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ แซ่บ ขอบอกเลยค่ะว่าอร่อยมาก นี่ค่ะ แซ่บนัว ขอจิ้มสักหน่อย อืม กินเบิดหลายยอดแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน เอาสะเดาจิ้มเลยค่ะพี่น้อง แซ่บไหม เอาสะเดาตุ้ยเลย เนี่ย สะเดาก็เป็นคมๆ มันนิดนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม ผัก สะเดาก็คืออยู่ในโรงเรียนค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อเลยค่ะประหยัดงบประมาณ กินอยู่แบบพอเพียงค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ น้ำพริกปลาทูเข่งหนึ่งก็ตำได้สอง สองครั้งเลยค่ะ แล้วก็ได้เยอะด้วยตัวใหญ่ นี่ค่ะอร่อยนัว แล้วก็ไอ้หมูแดดเดียวครูพันก็ทำอยู่แล้วเพราะว่าทำแคบหมูแล้วก็ได้หมูแดดเดียวนี่ค่ะ ได้หมูแดดเดียวแช่ หมักแล้วก็แช่ใส่ช่องฟิตไว้ค่ะพี่น้องเต็มช่องฟิตอยู่ค่ะมือเอ ไอหมูแดดเดียวคุ้มพันนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปขายให้กับผู้ปกครองราคาเป็นกันเองอะค่ะ จะได้ทอดให้นักเรียนห่อข้าวมากินที่โรงเรียน แซ่บค่ะพี่น้องมา ตู้ยิงเสร็จแล้วมันค่อยแซ่บเนี่ยกินแบบบ้านๆเขานี่แหละค่ะบ้านนอกภูมิพันธ์ก็เป็นคนบ้านนอก ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะบ้านนอก ลูกคุณพ่องามชมชื่นแม่ช่ำชมชื่นค่ะลูกชาวไร่ชาวนาภูมิพันธ์ก็ทำไร่ทำนาทำสวนนี่แหละค่ะ คือไอ้ชาวบ้านชาวเมืองเพื่อนนั่นแหละค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บมาเด้อค่ะคุณเล่นมากินน้ำกันมะ คุณเล่นมากินเลยค่ะ ใส่ชุดลำลองมาก็ได้ค่ะ ไม่มีเพื่อนกิน ได้มากินเลยค่ะ บ่มีหมูกินปกติกินกับกูริสนะกูริสกินว่าเป็นตาแซ่บเด้ มามาเด้อ อืม เดี๋ยวคุณฤทธิ์ก็มากินด้วยค่ะ คุมพันจะได้กินข้าวอร่อย ไม่มีเพื่อนกิน คุณฤทธิ์เสร็จภารกิจแล้ว นี่ค่ะแซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะพี่น้อง สรุปแล้ว ของโปรดคุมพันก็คือน้ำพริกปลาทูกับลวกสะเดาค่ะพี่น้องนะลวกสะเดา นี่กับอันนี้ไม่เท่าไหร่ อืม ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทุกงานทุกอาชีพ ที่ท่านให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมช่องคมพันธุ์ตุลากัน ถือว่าท่านให้เกียรติมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามา ให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากัน คมพันธุ์ก็จะถ่ายทอดเกี่ยวกับ เทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นนะคะ แล้วก็ วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินนะคะ กินอยู่หาอยู่หากินตามภาษานี่แหละค่ะพี่น้องกับข้าวกับบ้านๆแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน เพราะครูพันธุ์ก็ทำไร่ทำนาทำสวนเหมือนกันค่ะ ว่างๆปิด ภาคเรียนนักเรียนหรือว่าเสาร์อาทิตย์ถ้าโค้งความพันว่างครูพันธุ์ก็จะไปทำไร่ทำนาทำสวนค่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกัน แซ่บเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ย สะเดาเนี่ย คุริศลวกได้พอดีเลยค่ะ ก็หลังแซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บขอบอกเลยค่ะมื้อนี้ ลวกสะเดาถูกใจคมพันไหลคุริศคุริศเฮ็ดกับข้าวด้วยค่ะมื้อนี้ คุริศเราเฮ็ดได้ทุกอย่างเลยค่ะสามีคมพันนี่ค่ะ อืม แซ่บ กินเช้าๆเลยค่ะ ขออนุญาตใส่มือตุ้ยเลยเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย แซ่บอหลีมาเลยค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน ผู้เพิ่นกำลังกินข้าวก็หาข้าวมากินพร้อมคุ้มพันเลยค่ะ อืม หมูแดดเดียวค่ะ พี่น้อง สูตรน้ำปลาร้า แซ่บ อืม อร่อยมากเลยค่ะ มามามา กินด้วยกันกินด้วยกัน รูดเลยค่ะ อุ้ยยอดสะเดางาม เดี๋ยวครูคำพันธ์จะไปเก็บอีก อยู่ข้างสระน้ำโรงเรียนบ้านหนองแว่นเลย แซ่บค่ะ อืม กุ้มพันกินหมดเยอะเลยค่ะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ